สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว collabo ตัวสุดท้ายของมหาศึกคนชนเทพนะครับนั่นก็คือเทพเฮอร์คิวลิสของเรานั่นเองครับผมหรือว่าเฮราเคลสนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมากันครบแล้วนะครับสำหรับ collabo นี้นะครับมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่มี ตัวอื่นแล้วนะครับผม collabo นี้นะก็มีแค่ 3 ตัวสำหรับใครที่ รอรีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะจะมาให้ดู skill กันคร่าวๆก่อนละกัน แล้วก็ดูความเก่งนะครับว่าเจ้าเฮอร์คิวลิสของเรานะครับ skill เป็นยังไงและสามารถปั้นสุดได้เลยไหมนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจกับเจ้าของช่องนะครับผมถ้าใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู skill กันคร่าวๆกันเลยครับ มา เฮอร์คิวลิสของเรานะครับเป็น Ranger ธาตุไฟนะครับระยะใกล้นะครับผม จะเน้นไปที่พลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันเป็นหลักนะครับ คือตอนนี้เนี่ย Ranger นะครับมันจะมีอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เนี่ยมันก็จะ buff status พื้นฐานของ Ranger ในช่วงนั้นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมัน buff Ranger ของ collabo คนชนเทพอยู่ status มันอาจจะเวอร์หน่อย แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้า buff อีเวนต์หมดเนี่ย status จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังละกันนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีนะครับ11 ล้าน พลังชีวิต 124 ล้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นพันล้าน ก็ถูกผิดยังไงก็ขออภัยครับ พอดีหน่วยในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะยาก พลังป้องกันเกือบ 5,000 เลยนะครับ เยอะมากๆนะครับผมสำหรับแท้งตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นแท้งแบบจ๋าๆโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่มี skill damage เลยนะ ถึงมีก็น่าจะน้อยมากนะครับอ่ะมาดู skill แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill แรกนะครับก็คือสร้างความเสียหาย 280%นะครับของพลังโจมตีต่อศัตรูด้านหน้าก็คือโดนทุกตัวครับ และลดความเสียหายที่ตนเองได้รับ 60%เป็นเวลา 8 วินะครับ บอกได้เลยว่ายืนยาวๆแน่นอนนะครับผม คือ skill ตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆเอสคานอหน่อยๆ เดี๋ยวพออ่าน skill ตัวนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเทียบกับเอสคานอกันว่าตัวไหนดูดีกว่านะครับผมอ่ะก็นะครับมี damage นะครับ280 แล้วก็ลด damage นะครับ 60%นะครับผม 8 วิ skill ต่อมานะครับก็คือ สร้างความเสียหาย 300%ของพลังโจมตีนะครับลงในพื้นที่พร้อมลดพลังโจมตี 50%เป็นเวลา 8 วิ และมีโอกาส 90%นะครับที่จะทำให้หมดสติเป็นเวลา 4 วิ ก็คือมีทั้ง skill damage ครับแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูครับ 50%แถมยังมีโอกาส stun อีกครับ เกือบจะ 100%เลยนะ นี่น่าจะเป็นแท้งตัวแรกในเกม Line Ranger นะครับ เอ้ย Line Ranger เฉยโอ้โห Line Idle นะครับที่สามารถ stun ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแท้งตัวแรกเลยนะที่มี skill CC นะครับผม ต่อมาครับ skill passive สุดท้ายก็คือ เมื่อพลังชีวิตของเฮอร์คิวลิสนะครับต่ำกว่า 5% จะสร้าง barrier ดูดซับความเสียหายเทียบเท่า 50% นะครับของพลังชีวิตตนเองเป็นเวลา 8 วิ ก็คือสมมุติว่าถ้าเฮอร์คิวลิสนะครับมีเลือดสักประมาณ100 ล้านใช่ไหมมี100 ล้าน พอเลือดต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ มันก็จะมี barrier เนี่ยให้ขึ้นมาอีก 50 ล้านนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของเลือดตัวเอง ยิ่งเลือดเยอะ barrier ยิ่งเยอะนะครับผมยิ่งเก่งยิ่งยืนนานนะครับผมบวกกับ skill แรกเนี่ยที่ลด damage ด้วย ก็บอกได้เลยว่ายืนกันยาวๆเลยครับ ยืนยันปีหน้าเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยในความเห็นของผมเนี่ยมันเป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มือใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าให้ผมเทียบกับเอสคานอร์เนี่ยผมมองว่าเฮอร์คิวลิสนะครับเก่งกว่าเอสคานอร์ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูเอสคานอร์ก่อนตัวเก่าแล้ว ก็เอสคานอร์นะครับจะเป็นในเรื่องของการลดพลังโจมตีเหมือนกันแต่ว่าแค่ 30% นะครับแล้วก็มี damage 170 ซึ่งน้อยกว่าเฮอร์คิวลิสแน่นอนนะครับผม skill ที่2เนี่ยก็จะ เป็นการอัปเกรดนะครับอัปเกรดตัวเองแล้วก็มี damage ครับ 225% แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับแล้วก็ passive เนี่ยก็คือ ลดความเสียหายให้ตัวเองได้รับเนี่ย 70% แล้วครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 100% ถ้าเทียบกับเฮอร์คิวลิสเนี่ยเห็นไหมว่าเฮอร์คิวลิสนะครับภาษีดีกว่ามากนะครับเพราะว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยมีทั้งลด damage ในตัวครับลดพลังโจมตีศัตรูด้วยแล้วก็มีโอกาส stun แถมยังมี barrier ให้ตัวเองอีกครับบอกเลยว่า ตัว collabo gen ใหม่ๆนะครับโคตรได้เปรียบครับเลเวล300ด้วยผมบอกได้เลยว่าปั้นได้ขั้น10แน่นอนครับ เราเกริ่นกันมาขนาดนี้แล้วผมพาไปดู skill กันเลยคร่าวๆดีกว่าครับตอนนี้ผมก็จัดทีมไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาแจ็คกับชากาออกแล้วกันจะได้เห็น เขาเรียกว่าไงเห็นเอฟเฟกต์นะครับง่ายๆผมจะทำการเอาคู่หูไปนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยผมอยู่ใน stage ที่มันไกลมากกลัวว่ามันจะยืนได้ไม่นานนะครับเพราะว่าด่านหลังๆเนี่ยมอนมันตีค่อนข้างแรง โอเคครับเปลี่ยนเรือรบเปลี่ยนอะไรเหมือนเดิมครับผมไปดู skill กันครับ เอ้า โอ้โหตีอยู่ครับ มา ไหวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวพาไปตีบอสดีกว่าถ้างั้น พาไปตีบอสดีกว่าดู มาครับปล่อยสิงโตครับ ไม่ได้โชว์เลยบอสไม่แรงเกิน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่อะ มาครับ skill แรกครับปล่อยสิงโตครับผมเป็นคลื่นนี่ skill 2ครับ ก็คืออาวุธของเฮอร์คิวลิสนะครับมันจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หลายรูปแบบเลยครับแต่ว่าในเกมเนี่ยก็จะมีแค่2รูปแบบครับก็จะมีสิงโตครับก็คือลดเขาเรียกว่าไงลด damage ที่ตัวเองได้รับนะครับแล้วก็ทำ damage พอ skill นกเนี่ยมันจะมีโอกาส stun ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะ stun ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ถามว่าถึงไหมก็ถึงอยู่นะเดี๋ยวเพราะว่ามอนมันตีเบาเนี่ยครับเห็นไหมมอนโดน stun นะครับผมถือว่านานนะ ถือว่านานอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฮอร์คิวลิสของผมเนี่ยมันแค่ขั้น1เท่านั้น stun เนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากแค่3วิเท่านั้นโอกาส stun เนี่ยก็ 60% เท่านั้นนะครับผมแต่ว่า ถ้าแบบปั้นสักขั้น5หรือขั้น7ขึ้นไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นแท้งที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวแท้งที่ยังครอง meta อยู่นะครับจะเป็นในเรื่องของบาวแสงนะครับเพราะว่าบาวแสงเนี่ยมันเป็นตัวที่ยังสามารถรับ damage แทนเพื่อนได้ ถ้าเทียบกับเฮอร์คิวลิสเนี่ยเฮอร์คิวลิสก็หลากหลายครับแต่ เขาเรียกว่าไงอ่ะการรับ damage แทนเพื่อนเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่าบาวแสงเนี่ยมันจะมีจุดเด่นก็คือในเรื่องของการรับ damage แทนเพื่อนได้ทำให้ทีมเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับแต่ว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่เพราะว่าเป็นตัวธาตุไฟที่ปั้นง่ายครับหาเรนเจอร์โซเนี่ยมาปั้นแป๊บเดียวขั้น 5 ขั้น 6 เก่งไวแน่นอนครับแต่บาวแสงเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งไปแล้วแต่ว่ามันคือธาตุแสงครับเราจะหาเรนเจอร์โซมาปั้นเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองปั้นอยากจะลองสุ่มนะครับก็อาจจะต้องรีบหน่อยเพราะไม่แน่ใจว่า มันจะเอาออกไปหมายถึงว่า มันจะมีตู้ที่เป็นตู้รวมตอนสิ้นเดือนไหมนะครับแต่ตู้เนี่ยน่าจะอยู่ยาวๆครับน่าจะอยู่จนถึงเกือบสิ้นเดือนเลยมั้งเนี่ยเพราะว่าตู้เนี้ยมันเพิ่งมาเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็มีเวลาประมาณ15วัน ก็คิดว่าน่าจะอยู่ยาวๆเลยครับแต่ว่าตัวหลังๆเนี่ยตัวแรกเนี่ยที่มาคือชากาเนี่ยจะหมดเวลาแล้วครับ6วันเท่านั้นก็ใครที่ไม่ได้สุ่มก็มาลองหาสุ่มกันได้นะครับผม นี่ครับ ชากะเฮอร์คิวลิสแล้วก็แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับก็เดี๋ยวผมสรุปเลยแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะหาตัวจาก collabo นี้นะครับใครที่ยังขาดตัว damage ดีๆเป็นผู้เล่นมือใหม่ไม่มีคิงใช้แล้วก็ไม่มีเซลลี่เป็ดเนี่ยแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเป็นตัวที่ตอบโจทย์ใน patch นี้มากๆนะครับมี buff ในตัวมี buff แจกเพื่อนแล้วก็มี damage สถานะติดเสียเลือดด้วยครับอาจจะไม่ได้แรงเวอร์มากแต่ก็พอแก้ขัดไปได้นะครับถ้าปั้นสักขั้น3ขั้น4เนี่ยอาจจะพอถูไถไปได้นะครับผมส่วนชากาเนี่ยถ้าจะให้เก่งเนี่ยต้องสักขั้น5หรือขั้น7ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเอาสุดได้เลยเนี่ยขั้น10จะดีมากครับเพราะว่าขั้น10เนี่ยมันได้ passive ในเรื่องของการอมตะไวขึ้นจากที่ cooldown 20วิเนี่ยถ้าเราเลื่อนขั้นมันจะเหลือแค่15วิเท่านั้นนะครับแล้วก็บวกกับ อมตะเนี่ย8วิเลยเท่ากับว่า skill นี้เนี่ย cooldown แค่ประมาณ 6-7 วิเท่านั้นเองครับก็จะสามารถอมตะได้อีกรอบแล้วก็พยายามยืนยื้อครับผม ส่วนเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็เป็นแท้งแบบแท้งหลากหลายครับสามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์แล้วก็ skill เยอะมากครับ skill แบบโคตรเยอะอะโคตรมีประโยชน์ครับจริงๆ แบบว่ายืนได้ยาวๆครับ ถ้าใครที่แบบ อยากปั้นตัวแท้งแบบจ๋าๆโหดๆอย่างเงี้ยมี skill เยอะๆก็เฮอร์คิวลิสก็ได้ครับแต่ว่าชากาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการใช้งานง่ายครับไม่ต้องปั้นอะไรเยอะจริงๆแค่ขั้นหนึ่งเนี่ยสำหรับมือใหม่คือเก่งแล้วเพราะว่ามันมีอมตะในตัวเลยครับตั้งแต่เริ่มแต่ว่าถ้าอยากจะให้เก่งแบบชัวร์ๆเนี่ยขั้น10เนี่ยผมมองว่าถ้าไปได้ล่ะสุดเลยครับตอนนี้เนี่ยผมปั้นมาก็ขั้น5และอีก5ขั้นก็ตันแล้วครับก็จะพยายามหาโซมาปั้นให้ได้นะครับผมอ่ะ สำหรับการรีวิว เฮอร์คิวลิสก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วน meta tier list เนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามรีบทำให้ได้ไวที่สุดนะครับจะได้แบบไปดูกันเนาะว่าตอนนี้เนี่ย patch นี้เนี่ยมีตัวไหนที่สามารถปั้นได้แล้วก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเป็นตัวสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าเลยนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ